โคตรสุด จัดไปฮะ โอ้ย ยังเอา 10แถว2จัดไปได้อยู่ท่านผู้ชม ดูเกินไปไหมโอ้โหดู912 บาทท่านผู้ชม มาคูณ10กันเลยดีกว่า 10 บาทไปดีไปดูกัน พันกว่าแล้วนะกำไรของเรานะคะทุน67 บาทท่านผู้ชม แม่งโคตรเอาเลยสุดในรุ่นน่ะบอกเลย มาดี
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย PG นะคะชื่อเกมชื่อว่า Jurassic Kingdom นั่นเองนะคะมาโอเคเข้าไปดูตัวเกมกันเลยวันนี้นะคะมากับทุน67 บาทก็ไม่รู้นะคะว่าจะรอดหรือจะร่วงเนาะอ่ะวันนี้นะคะขอไปดูตลาดตาจ่ายละกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยปรับเบรกกันเลยอ่ะก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ อ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห เปิดแรกมา548 บาท ไอ้บ้าเอ้ย เกินไปปะวะ มาดิ โคตรสุด จัดไปฮะ โอ้ย ยังเอา 10แถว2จัดไปได้อยู่ท่านผู้ชม ดูเกินไปไหมโอ้โหดู912 บาทท่านผู้ชม มาคูณ10กันเลยดีกว่า 10 บาทไปดีไปดูกัน พันกว่าแล้วนะกำไรของเรานะคะทุน67 บาทท่านผู้ชม แม่งโคตรเอาเลยสุดในรุ่นน่ะบอกเลย มาดี237ไปต่อกันเลย ฮะสำหรับใครนะที่อยากลองเล่นหรืออยากเข้ามาปรึกษาสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะนะคะทางเราก็ยินดีบริการ24 ชั่วโมงนะจ๊ะ จัดไปเต็มจอไปดี สวยฮะ โบ๊ะเข้าไปดีฮะท่านผู้ชม สุดจัด ของแท้นะ255 บาทเข้าทุกดอกอ่ะบอกเลย สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะยังไง scatter มาหรือเปล่า ฮึบมาดิ ก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ8 หมุนฟรีไปดูกัน ท่านแน่ ท่านแน่เงียบเลย ได้อยู่ บวกมา สวย โอ้โหเคด้วยแน่น่าเสียดาย แจ๋วบวกมาดิ สวย โอ้โห อย่างนั้นก็บวก free spin นะท่านผู้ชม239 บาทป่ะ บวกมา ไปดูกัน ทุน67 บาทอันเนี้ย โอ้โห กำไรหลักพันแล้วคิดดูแล้วกันนะคะ ทุนหลักสิบ เกินไปท่านผู้ชมมาดิฮะ โอ้โห scatter ก็มาอีกแล้วว่าบวกมาดิ บวกแม่งอยู่อย่างเงี้ยนะ สวย จัดไปดี ก็โหดอยู่นะ บวกมา บวกแม่งอยู่เงี้ยตลอดแหละ นั่นแน่ บวกมาดิฮะ โอ้โห รอดตาย บวกมาเรื่อยๆ สวย ยังรอดอยู่นะ ยังบวกมาอีก ไปดูกันรอบสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม ได้อยู่ เจแถวหน้า เคด้วยเสิร์ฟมาอีก 15 หมุนฟรีท่านผู้ชม 421 บาท จะบ้าตาย ไปเพิ่มเบสเลยดีกว่า 20 ไปดูกัน สุดจัดอะบอกเลย ฮึบ scatter มาหรือเปล่า โบ๊ะเข้าไปดิ โอ้โห เข้าเป็นที่เรียบร้อย ไปดูกัน 8 หมุนฟรีนะคะ แหม่ เงียบเลย สวย จัดไป โอ้โห น่าเสียดายตัวเขียวนะท่านผู้ชม เฮ้ย อย่างเงียบดิวะ <laughs> ทำไมเงียบจัง บวกมาดิ เงียบเลย ฮึบ รอบสุดท้าย โอ้โห ทำไมเงียบจังวะ 9 free spin ได้มาแค่เนี้ย 96 บาท โอ้ เหมือนจะไปไม่รอดแล้วท่านผู้ชม กำไร 2,000 กว่า อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่นะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
เนยโชติกา อภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา กินโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล